ใจหาย เช้าวันนี้ลุงกำนันเชิญเจ้าของช้างทั้งหมดมาประชุมกันที่ลานวัด ภูผา น้ำใส และเด็กๆ อีกหลายคนตามพ่อไปด้วย ลุงกำนันบอกว่า ฝนตกหนักทำให้ดินบนภูเขาถล่ม ต้นไม้ล้มเป็นจำนวนมาก ทางการเกรงว่า ถ้าฝนตกหนักซ้ำอีก เกิดน้ำป่าไหลบ่า ต้นไม้จะไหลตามน้ำลงมาด้วย ทำให้หมู่บ้านข้างล่างเสียหาย จึงต้องการว่าจ้างช่างไปลากต้นไม้ที่ล้มมารวมไว้ในที่ปลอดภัย ใครจะไปทำงานนี้ ให้มาลงชื่อไว้ หลังจากลงชื่อแล้ว ขวัญโพ พ่อของภูผา และขวัญเม็ง พ่อของน้ำใส ยืนคุยกันอยู่ครู่หนึ่ง จึงเดินกลับมาหาเด็กทั้งสอง พ่อเอามือโอบไหล่ภูผา แล้วพูดว่า พ่อต้องไปทำงานไกล ไปนานมาก ไม่มีใครฝึกลูกช้าง พ่อเลยจะพาใบบกใบบัวไปบ้านช้างหลวง ซึ่งเป็นโรงเรียนฝึกลูกช้างของจังหวัด ใบบกใบบัวจะได้เก่งมากขึ้น ภูผาจะว่ายังไงล่ะ ภูผาใจหายหน้าเสีย ทั้งลูกคนลูกช้างไม่มีเคยอยู่ห่างกันเลย น้ำใสยื่นมือมาจับแขนภูผา มองหน้าให้กำลังใจ พ่อพูดต่ออีกว่า ปางช้างหลวงอยู่ไม่ไกล นั่งรถไปสองสามชั่วโมงก็ถึงแล้ว ถ้าภูผาอยากไปหาเพื่อนเมื่อไหร่ พ่อก็จะพาไป ภูผารู้สึกดีขึ้น แล้วพ่อจะพาใบบกใบบัวไปเมื่อไหร่ครับ ภูผาถาม วันมะรืนนี้ไปพร้อมกับขบวนของพ่อ เดินลัดป่าไป และส่งใบบกใบบัวที่โรงเรียนฝึกลูกช้างก่อน แล้วพ่อจึงจะไปทำงาน พ่อตอบ ภูผาและน้ำใสมองหน้ากัน ทำตาโต แล้วพูดออกมาพร้อมๆกัน ขอไปด้วยครับ ขอไปด้วยค่ะ พ่อของเด็กทั้งสองมองหน้ากันบ้างก่อนจะพยักหน้าตกลง เด็กๆที่อยู่บริเวณนั้น เมื่อรู้ข่าวว่าใบบกใบบัวจะต้องไปอยู่บ้านช้างหลวง ต่างใจหาย อยากจะเล่นกับเพื่อนช้างก่อนจากกัน จึงตกลงพาลูกช้างไปเล่นฟุตบอลที่ริมตลิ่งเหมือนเคย เพื่อนเด็กเพื่อนช้างเตะฟุตบอลกันอย่างสนุกสนานยิ่งกว่าทุกครั้ง เล่นกันนานจนเด็กๆหมดแรงขอนั่งพัก จู่ๆ น้ำใสก็ตีขาตัวเองดังเพี้ย ตะโกนเสียงดัง คิดออกแล้ว เรามาทำบ่อทรายให้เพื่อนเราเล่นดีกว่า แล้วน้ำใสก็อธิบายวิธีการทำให้เพื่อนๆฟัง บางคนรับอาสากลับไปเอาเสียมและถุงน้ำที่บ้าน น้ำในแม่น้ำเต็มฝั่ง พื้นทรายมีน้ำขังเป็นแอ่งๆ เด็กๆเลือกแอ่งที่ใหญ่ที่สุด ใช้เสียมขุดพื้นทรายในแอ่งให้ร่วนซุย จนแอ่งน้ำกลายเป็นบ่อทรายแฉะๆ ใบบกใบบัวบกหูแกว่งหางวิ่งลงบ่อทราย ใบบัวนอนตะแคง ดินพลิกตัวไปมา ใบบกใช้ท้องไถ ขาถีบทรายขึ้นๆลงๆ ให้ชายเก้าช่วยแก้คัน เด็กๆช่วยกันตักน้ำสาดลูกช้าง เสียงลูกช้างร้องเอ๊กเอ๊ก แอ๊กแอ๊ก อย่างสนุกสนานและมีความสุข ภูผาและเพื่อนๆเข้ามากอดลูกช้าง ภูผาลูบหัวเพื่อนช้างเบาๆ เพื่อนรักเพื่อนเล่นเราจะได้เล่นกันอย่างนี้อีกไหม คิดแล้วใจหาย รู้จักคำนำเรื่อง เกา แฉะ บ่อ หัว เข่า แอ่ง ท้อง โอบกอด ตัด ขัง เสียม ไหล่ เต็ม ตะโกน ประชุม ถล่ม ปางช้าง ขบวน ไถ เอา แว้ แก้ เพีย ห่าง นาน มาก ดิ้น คิด ถีบ คุย ชุย ลุก แรง เคย เลย ฝั่ง เลือก คัน ฝัก เก่ง เกิด เชิญ ร่วน รวม เกรง ครับ ปลิก อยาก หนึ่ง หลวง อาสา วิธี น้ำป่า มารืน ทำงาน ว่าจ้าง ใจหาย เสียหาย หน้าเสีย ไหลบ่า ข้างล่าง กำนัน ลงมือ ตกลง จำนวน ทางการ ต้องการ พยักหน้า บริเวณ ปลอดภัย